คุณจะมาหาฉันทำไมอีก ในเมื่อคุณก็รู้นี่ ว่ายังไงพ่อคุณก็ไม่มีทางปล่อยมือจากฉัน
แต่คุณรู้ใช่ไหม ว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวของพ่อผม แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็คงเบื่อคุณแล้วก็ทิ้งคุณ เหมือนที่ทำกับผู้หญิงทุกคน แล้วไหนคุณจะต้องสู้กับคุณป่านแก้ว ซึ่งเขาเป็นคนยอมทำทุกอย่างเพื่อได้สิ่งที่ต้องการ คุณไม่กลัวเหรอ
ฟังดูเหมือนกับว่า คุณกำลังเป็นห่วงฉันอยู่นะคะ ฉันเริ่มไม่แน่ใจละ ไม่รู้ว่านี่คุณเตือนหรือว่าขู่ฉันกันแน่ แต่ดูเหมือนกับว่า คุณเองก็จะไม่ยอมปล่อยมือจากฉันเหมือนกันนะ
ผมมาที่เนี่ย เพื่อยื่นข้อเสนอให้กับคุณ ผมจะให้คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงิน หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ ขอแค่คุณยอมคบกับผมแบบลับๆแล้วเลิกยุ่งกับพ่อผมซะ ทำไม นี่ไม่ใช่เหรอ สิ่งที่คุณต้องการอะ คุณอาจจะไม่เชื่อนะ แต่ผมให้คุณได้ไม่น้อยกว่าพ่อผมหรอก และผมก็หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่า ผมตอบสนองความต้องการของคุณได้ดีกว่าพ่อผมแน่ๆ รับเงินผมไปซะ และผมสั่ง ห้ามมีอะไรกับคนอื่นนอกจากผม
เฮ้ยคุณอาคินคุณอาคินปล่อย คุณทำแบบนี้คุณก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อคุณเลยนะ บอกให้ปล่อยไง สมัยตอนที่คุณยังเป็นเด็กคุณอ่อนโยนแล้วก็นิสัยดีกว่านี้เยอะเลยนะ
คุณรู้ได้ไง
คุณมันก็แค่พูดไปเรื่อย ทำเหมือนกับว่าเข้าใจผม จริงใจกับผม เลิกพูดเถอะ มันก็แค่มารยาหญิงที่คุณเอาไว้เข้าหาผู้ชายแค่นั้นแหละ ยอมรับข้อเสนอของผมดีๆดีกว่า
คุณอาคินฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
Maybe I'm bad, maybe I'm good, maybe it's all just in my blood. My blood. แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพียงมายาแม้ฉันต้องเสียน้ำตาก็อยากคว้าไว้ สิ่งเดียวที่ไม่เคยลวงหลอกคือคำว่ารักที่พร่ำบอกกับเธอซ้ำๆภายในใจ ลืมความเป็นจริงเพื่อแลกกับเศษเวลาให้ฉัน